สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ทางด้านไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ ก่อนอื่นขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครุครูบาอาจารย์พลังงานจักรวาลเบื้องบนของท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้จะยังไม่มีหัวข้อจะให้จักรวาล เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดข้อมูล ที่เป็นข้อมูลสำคัญที่คุณจะต้องรู้ถึงพลังงานของท่านที่เข้ามารับชมโดยตรงนะครับ ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม ห้าใบ พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ห้าใบ ใบที่สาม ใบที่สี่นะครับ พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้สำหรับท่านที่ได้เข้ามาดูคลิปหรือว่าเห็นคลิปนี้ จะเป็นพลังงานที่ส่งถึงคุณโดยตรงจะมีข้อความ จากจักรวาลส่งถึงตัวคุณมีนัยสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเห็นคลิปหรือดูตอนไหนก็ตามหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วอาจจะเป็นเวลาระยะเวลาหลายเดือนหลายปี ถ้าคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นพลังงานที่ส่งถึงคุณโดยตรงนะครับ พลังงานตัวตน ใบที่หนึ่ง สี่ไม้ใบที่สอง สามดาบ ใบที่สาม King of Cups ใบที่สี่ สี่ดาบ อ่าแล้วก็ใบที่ห้า Ten of Swords อ่าพลังงาน ของคุณอาอาจจะยังอยู่ในช่วงที่เป็นบททดสอบวิบากกรรม ที่เป็นปัญหา วิบากกรรมที่เป็นปัญหาในชีวิตการตก ระกำลำบากการตกสู่จุดที่เป็นจุดผันผวนของชีวิตจะมีความ ตกระกำลำบากมีปัญหา มีความเจ็บปวดเสียใจผิดหวัง พลาดหวังมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตจะมีความ มืดมนในดวงจิตมีความกังวล มีความสับสนต้องทบทวนตัวเองตั้งสติ ทำสมาธิ เพื่อใช้สติปัญญาที่คุณมีอยู่คุณจะเป็นดวงจิต ที่มีพลังงานชั้นสูงเป็นดวงจิตจิตวิญญาณเก่าแก่โอโซน ที่มีสติปัญญามีบุญบารมีเก่าสะสมมา คุณจะต้องใช้ ระยะเวลาในการ ทำจิตใจให้สงบ อยู่กับตัวเองทำสมาธิ ใช้สติปัญญาที่คุณมีอยู่ ในการก้าวข้ามบททดสอบ ปล่อยวางไม่ยึดติดตัวตน ปล่อยปัญหาเคลียร์พลังงานลบ เข้าสู่ตัวตนใหม่ที่เป็นจิตวิญญาณชั้นสูงแล้วก็จะได้รับความสำเร็จทางด้านชีวิตการงานสามารถแก้ปัญหาเอาชนะปัญหาได้แล้วก็เข้าสู่ ภารกิจจิตทางด้านจักรวาลต่อไปนะครับ เป็นพลังงานของตัวคุณที่ต้องเผชิญ กับบททดสอบวิบากกรรมที่คุณได้วางโซแพลนลงมาด้วยสติปัญญาจะต้องก้าวผ่าน ให้ได้ต้องค้นพบตัวเองให้เกิดการตื่นรู้บททดสอบจะเป็นการกระเทาะ ตัวตน จิตใต้สำนึกภายในให้เกิดการตื่นรู้ ใบที่หนึ่งข้อความจักรวาลวันนี้ คุณจะต้องมีการ เคลียร์พลังงานปมที่เป็นพลังงานด้านลบที่เป็นพลังงานกรรม ที่เป็นความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจที่เป็นบททดสอบที่จะเข้ามากระเทาะตัวตนภายในให้คุณได้ตระหนักรู้ถึงภารกิจที่คุณวางโซแพลนลงมา สิ่งที่จะต้องทำต่อไป เมื่อเกิดการตระหนักรู้คุณจะปล่อยวางแล้วก็ให้เวลาเยียวยาปัญหาจะมีการเดินออกจากปัญหาเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่เป็นชะตาชีวิตใหม่ ที่มีความ สว่างแล้วก็มีพลังงานจิต จิตวิญญาณที่ค่อนข้างสะอาดบริสุทธิ์เข้าสู่ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ ละทิ้งพลังงานลบที่เป็นความมืด ใบต่อไปนะครับข้อความจักรวาลถึงคุณวันนี้จะสื่อสารเป็นเรื่องใดสำคัญเป็นพิเศษ ความมั่นคงการงานการเงิน คุณจะได้รับเป็นความ มั่นคงจะเป็นโชคลาภเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เป็น พลังงานบวกที่จะเข้ามา ช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหามีความพร้อมก้าวเข้าสู่ ฐานะความเป็นอยู่ของชีวิตทางด้านมิติที่สามอาจจะเป็นฐานรากที่มั่นคงให้คุณได้เข้าสู่ ความพร้อมความมั่นคง ทางด้านจิตวิญญาณที่จะเริ่มทำภารกิจต่อไปนะครับจะเป็น โชคลาภความโชคดีฐานรากความมั่นคงทางการเงินที่จะเข้ามา ใบต่อไป ห้าดาบการเผชิญปัญหาวิบากกรรมบททดสอบใดๆที่คุณเผชิญอยู่จะเป็นตัวกระเทาะ ตัวตนภายในจะเข้ามาทดสอบให้คุณได้มีการตระหนักรู้ให้ตื่นรู้ถึงตัวตนภายในให้ตื่นรู้ถึงภารกิจโซแพลนที่แท้จริงแล้วก็สิ่งที่จะต้องทำต่อไปให้คุณ เคลียร์กรรมปล่อยวางพลังงานลบที่เป็นด้านมืด ให้เกิดการตื่นรู้เข้าสู่ภารกิจ จิตวิญญาณ ใบต่อไปนะครับ Nine of Cups ดวงจิตวิญญาณคุณจะได้รับการพัฒนาเติบโตเข้าสู่ภารกิจแห่งจิตวิญญาณจะมีความมั่นคง ในฐานะความเป็นอยู่ มีความสุขสงบ มีการเติบโตทางด้านชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณแล้วก็จะมี การได้รับความช่วยเหลือจากพลังงานจิตวิญญาณชั้นสูงที่เข้าสู่เส้นทางภารกิจที่จะมานำทาง ช่วยเหลือคุณให้เข้าสู่ภารกิจที่มีความ สงบมีการพัฒนาทางด้านจิตใจมีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณนะครับ ใบต่อไป Eight of Pentacles ความมั่นคง ความมั่งคั่งทางด้านความเป็นอยู่ในชีวิตจะได้รับการยกระดับขึ้นจากความ จากโชคลาภก้อนใหญ่บุญบารมีเก่าแล้วก็จากความสามารถฝีมือพรสวรรค์จากความสามารถพิเศษสิ่งที่คุณตั้งใจทุ่มเท จะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านชีวิตการงาน ที่จะเป็นฐานรากของชีวิตที่มั่นคง แล้วก็จะมีการพัฒนาเติบโตมีผู้ช่วยเหลือให้เลื่อนเข้าสู่ภารกิจจิตวิญญาณจะมีจิต วิญญาณจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นจะมีการเลื่อนระดับ ทางด้านพลังงานจิตวิญญาณ มีการเติบโตขึ้นนะครับ ใบต่อไป Nine of Pentacles การเติบโตทางด้านการเงินความมั่งคั่งความเป็นอยู่ ความแข็งแกร่งทางด้านจิตวิญญาณคุณจะมีการเติบโตมีการพัฒนาเลื่อนระดับจิตวิญญาณให้เข้าสู่ดวงจิตที่สว่างสงบมีสติแล้วก็ส่องแสง เพื่อเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ที่ช่วยเหลือผู้คน เบื้องต้นแห่งการเติบโตทางด้านภารกิจคุณก็จะรับการช่วยเหลือจากพลังงานจิตวิญญาณชั้นสูงที่เคยผ่าน บททดสอบมาแล้วก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเช่นกันนะครับ มาดูกันต่อไปนะครับใบต่อไป คำแนะนำจักรวาลวันนี้ เส้นทางภารกิจคุณเป็นพลังงานที่มีสติปัญญา มีบุญบารมีเก่ามีสติปัญญา มีการวางแผนมีการ มองการไกลนะครับมี สายตาที่กว้างไกลมีสติปัญญาภารกิจที่คุณทำจะเริ่มเติบโตขยับขยายมีการวางแผนให้ ใหญ่ขึ้นมีการช่วยเหลือ มีเส้นทางมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการนำทางภารกิจที่มีเป้าหมายจะได้รับการเติบโตแล้วก็สำเร็จแล้วก็จะมีทีมงานหรือว่ากัลยาณมิตรบริวารที่คอยช่วยเหลือให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ตามเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ ใบต่อไปนะครับ Strength ความแข็งแกร่งของตัวตนที่มีมากเกินตัว ความแข็งแกร่งความอ่อนโยนของคุณที่ซ่อนไว้ด้วยสติปัญญาที่เป็นเลิศมีความโดดเด่น ทางด้านสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณ คุณจะสามารถแก้ปัญหาเอาชนะปัญหาบททดสอบได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะคือเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านสติปัญญานะครับอ่าเป็นพรสวรรค์พิเศษ จะแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาโดยไม่ใช้กำลัง มีสติปัญญาที่เป็นบุญบารมี เป็นอำนาจทางสติปัญญา Page of Pentacles การเริ่มต้นเข้าสู่ภารกิจเส้นทางจิตวิญญาณ ที่เบื้องต้นคุณจะยังไม่มีประสบการณ์ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ จะเป็นการเคลียร์พลังงานกรรมด้านลบ เข้าสู่จิตวิญญาณด้านบวกที่เป็นพลังงาน คุณจะมีสติปัญญานำทางให้คุณได้ค้นพบเป้าหมายมีการเติบโตแล้วก็จะมีผู้ช่วยเหลือนำทางในภารกิจครั้งนี้สำหรับคุณที่มีคนพรสวรรค์ที่มีโดดเด่นด้านสติปัญญา สี่ถ้วย ภารกิจเบื้องต้นแห่งการปฏิบัติภารกิจคุณจะต้องใช้สติปัญญาเบื้องต้นจะมีการตื่นรู้จะอยู่ในสภาวะนิ่งมีการยังไม่เลื่อนระดับพลังงานทุกอย่างจะเกิดความสับสน คุณจะจมอยู่กับปัจจุบันที่เป็นสภาวะนิ่งเฉยแล้วก็จะเกิดความสับสน หาทางออกไม่เจอจะต้องเดินทางต่อไปวางแผนยังไงต่อไปจะเกิดความไม่แน่ใจจะยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ให้คุณตั้งสติทำสมาธิเชื่อมต่อกับตัวตนภายในนะครับเป็นการใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากมีการนั่งสมาธิเชื่อมต่อกับตัวตนคุณจะพบเส้นทางวิธีภารกิจใหม่โดยคำแนะนำจากผู้ช่วยเหลือทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็คำแนะนำจากจักรวาลคอยสังเกตสัญญาณจะได้รับการนำทางในครั้งนี้ต้องอยู่กับตัวตนใช้สมาธินำใบต่อไปนะครับแปดดาบภาวะความมืดมนอาจจะเป็น Dark Night of the Soul ความมืดมนสับสนเหมือนถูกกักขังเหมือนจมอยู่ในกรงแห่งความทุกข์ความมืดมองหาทางออกไม่เจอแล้วก็ไม่มีผู้ช่วยเหลือเป็นการเผชิญในค่ำคืนอันมืดมิดด้วยตัวเดียวเพียงลำพังอย่างโดดเดี่ยวคุณจะต้องใช้การทำสมาธิเชื่อมต่อกับตัวตนหาหนทางแล้วก็ใช้สติปัญญาที่เป็นพรสวรรค์ของคุณที่มีอยู่คุณจะเป็นคนที่มีสติปัญญาแก้ปัญหาทำให้เกิดการตระหนักรู้มีการตื่นรู้ถึงภารกิจทางจิตวิญญาณแล้วก็จะได้รับความสำเร็จในการแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาขอบคุณที่เป็นเลิศนะครับใบต่อไป ความมั่งคั่ง Seven of Pentacles ความมั่งคั่งมั่นคงจะรับการเลื่อนฐานะ ระดับจิตวิญญาณที่มีความมั่งมั่นคงมากขึ้น จิตวิญญาณของคุณจะเริ่มแข็งแกร่งเป็นตัวตน สามารถเชื่อมต่อกับตัวตน เชื่อมต่อกับคลังข้อมูลจักรวาล มีการค้นคว้า หาข้อมูลให้คุณได้มีการเลื่อนระดับ พัฒนาจิตวิญญาณต่อไปนะครับ ใบต่อไป ความมั่งคั่ง ทางด้านความเป็นอยู่อาจเน้นจะโดดเด่นทางด้านความมั่นคงมั่งคั่ง abundance abundance คือสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ในมิติที่สาม ความเป็นอยู่ปัจจัยภายนอกบ้านที่อยู่อาศัย การเงินการงานชีวิตครอบครัวความเป็นอยู่ความสุขความสงบ บุตรบริวาร ความสำราญใจที่เป็นพลังงานบวก ความอุดมสมบูรณ์ abundance ภายในจิตใจที่เป็นความสว่าง บริสุทธิ์ สมบูรณ์ของดวงจิตที่มีแสงสว่าง มีความกระจ่างใสที่จะได้ ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปจะเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ทั้งการเงินภายนอกแล้วก็จิตวิญญาณภายใน abundance เป็นความ abundance โดดเด่นชัดเจนมากๆเลย จะเป็นความ อุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณเมื่อผ่านบททดสอบ คุณเป็นคนที่มีสติปัญญา จะมีความ abundance โดดเด่นสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ในชีวิตทั้งมิติที่สาม ครอบครัวการงานชีวิตการเงินความเป็นอยู่ความสุข บุตรบริวาร วาสนาบารมี ทุกสิ่งเลยแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านภายในจิตใจที่เป็นจิตวิญญาณ จะมีความเต็มความสมบูรณ์ของจิตวิญญาณ มีความสว่าง มี แสงที่บริสุทธิ์สะอาด มีพลังงานบวก ที่สมบูรณ์พร้อมเลื่อนระดับขึ้นสู่จิตวิญญาณชั้นสูงที่จะได้รับการ ทำภารกิจใหม่ที่ช่วยเหลือผู้คนเมื่อมีคุณมีความพร้อม คุณจะใช้สติปัญญาประสบการณ์ในการช่วยเหลือผู้อื่นอีกต่อไปนะครับ โดดเด่นทางด้านความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินแล้วก็ชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณ ใบต่อไปนะครับ ปม วิบากกรรมปัญหาที่คุณจะรับการเติมเต็มเคลียร์ เบื้องต้นคุณจะมีปัญหาทางด้านการขาดแคลน การขัดสน วิบากกรรม การตกระกรรมลำบาก จะโดดเด่นไปทางด้านการเงิน ความเป็นอยู่ฐานะ การอาชีพ ที่เป็นวิบากกรรมของคุณ คุณจะใช้สติปัญญาก้าวข้าม แล้วก็ได้รับการเติมเต็มเป็นความ มั่งคั่งทางด้านการเงินที่โดดเด่น มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ abundance ชีวิตพร้อมสมบูรณ์ แล้วก็จะได้รับการเลื่อนระดับ จิตวิญญาณขึ้นเป็นความมั่งคั่ง ทางด้านจิตวิญญาณที่เป็นจิตวิญญาณที่เลื่อนระดับขึ้นสู่ชั้นสูง ที่เป็นจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ มีแสงสว่างบริสุทธิ์ สรุปส่งท้ายห้าใบ The Magician คุณเป็นพลังงานจิตพลังงาน วิญญาณเก่าแก่ที่มีการสั่งสมบุญบารมีมาหลายๆภพหลายๆชาตินะครับ บุญบารมีของคุณจะช่วยให้คุณได้เกิดการเข้าสู่พลังงานที่เป็นของเก่าการดึงพลังงานบุญเก่ามาใช้ พรสวรรค์วิเศษ ญาณหยั่งรู้ สัมพันธ์ที่หก การนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรม การเชื่อมต่อกับภารกิจ มิติอื่นทางด้านจิตวิญญาณที่คุณจะสามารถ ทำได้เป็น พรสวรรค์พิเศษที่เหนือกว่าบุคคลทั่วไป สรุปส่งท้ายสี่ใบ Devil พลังงานด้านลบ ความมืด สิ่งสีเทา ที่เป็นความ ด้านมืดอีกหนึ่งด้านของคุณ คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างเป็นเลิศ มีความสวรรค์ ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างด้านมืดกับด้านสว่าง ถ้าเกิดคุณเลือกด้านสว่าง คุณจะเป็นพลังงาน ที่มีอำนาจค่อนข้างสูง มีบุญบารมี มีจิตวิญญาณระดับสูง แต่ถ้าเกิดคุณ ก้าวผิด เกิดความผิดพลาด จมดิ่งสู่พลังงานด้านมืด คุณจะเป็นจิตวิญญาณด้านมืดที่ทรงพลัง เป็นเหมือนปีศาจร้าย เป็นเจ้าแห่งความมืด จะเป็นพลังงานที่ดำดิ่งเข้าสู่ความมืดมน ซึ่งตรงนี้คุณจะต้องมีการ ต่อสู้ใช้สติปัญญาปล่อยวางเคลียร์ พลังงานด้านลบที่อยู่ในตัวตนเอาชนะด้วยพลังงานบวก เลือกทางที่เป็นแสงสว่าง ทำ ดวงจิตให้บริสุทธิ์มีการเลื่อนระดับ ของจิตวิญญาณ คุณจะพบความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ที่เป็นพลังงานอีกด้านหนึ่งที่เป็น สิ่งที่รอเติมเต็มสำหรับชะตาชีวิตของคุณเมื่อคุณเลือก ด้านสว่าง คุณจะรับความสว่างด้านชีวิต ที่เป็นความอาบันดาลทั้งชีวิตและจิตวิญญาณนะครับ มาดูกันต่อไป สามใบสุดท้าย สมดุล balance ความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิต คุณมีสองด้าน คุณจะต้องสมดุล มีการเลือกพลังงานสว่าง เมื่อเข้าสู่พลังงานสว่าง คุณจะมีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณ ให้สูงขึ้น จะเป็นจิตวิญญาณระดับสูงที่คุณจะเข้าใจสัจธรรมทุกอย่าง มองทุกอย่างเป็น บวก เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกๆอย่าง จะมีการสมดุลทางด้านชีวิตที่เป็นภารกิจ ทางด้านจิตวิญญาณภายใน แล้วก็การใช้ชีวิต ที่เป็นการเติมเต็มบุคคล ที่เป็นมิติที่สามที่เป็นการงานครอบครัวกัลยาณมิตร บุตรบริวารที่เป็น ที่เป็นรูปแบบชีวิตปัจจุบัน คุณจะมีการสมดุลทั้งสองอย่าง แล้วก็ มีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณที่จะได้ช่วยเหลือผู้คนทั้งสองมิติต่อไปเป็นการสมดุลระดับพลังงาน Queen of Wands ภารกิจครั้งใหม่เริ่มต้นจะเป็นการเข้าสู่เส้นทางภารกิจแห่งแสงสว่าง คุณจะมีความ พรสวรรค์พิเศษด้านสติปัญญา ความอ่อนโยน ความเมตตากรุณาปราณี มีพลังงานของพลังงานของความเป็นแม่ มีพลังงานของ แสงสว่างทางด้านเฟมินีน คุณจะคอยเป็นพลังงานที่คอยช่วยเหลือ เยียวยาให้กำลังใจ ส่องแสงสว่างให้กับผู้คนจะเป็น The Healer นำทางให้คนกับคนที่เผชิญ กับบททดสอบที่มืดมนจะเป็นแสงสว่างที่คอยช่วยเหลือผู้คน ใบสุดท้ายนะครับ แปดถ้วย คุณจะเลือกเดินเส้นทางเข้าสู่แสงสว่างที่เป็นทางเลือกระหว่างด้านมืดกับด้านสว่างพลังพลังงานจิตคุณมีสติปัญญา มีบุญบารมีเก่า มีความสามารถพิเศษ คุณจะปล่อยวางอดีตปัญหาความเจ็บปวดวิบากกรรมด้านลบ เพื่อเข้าสู่ ภารกิจครั้งใหม่ ที่เป็นจิตวิญญาณด้านสว่างจะมีพลัง ที่กระตือรือร้นที่จะก้าวเข้าสู่ภารกิจเพื่อช่วยเหลือผู้คน เพื่อส่องแสงสว่างแล้วก็เคลียร์กรรม ลบพลังงานด้านมืดทิ้งนะครับ สำหรับพลังงานของคุณ ในวันนี้นะครับ ขออนุญาตสรุปเพิ่มอีกสัก ขยายเพิ่มอีกสักสามใบนะครับ สามใบ โอเค King of Swords ราชาดาบ Page of Swords The Lover Justice สรุปส่งท้ายของคุณ พลังงาน คุณจะมีผู้ช่วยเหลือทางด้านคู่ twin flame เพิ่มมานะครับจะเป็น คู่ twin flame ที่จะเข้ามาช่วยเหลือในการเริ่มต้นภารกิจของคุณในการต่อสู้ครั้งใหม่สำหรับภารกิจ twin flame จะเป็นจิตวิญญาณชั้นสูงโอโซที่มีความแข็งแกร่งมีบุญบารมีมีอำนาจทางด้านจิตวิญญาณระดับสูงจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคง เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้นำระดับสูงจะมีความพร้อมด้วยอำนาจวาสนาบารมีความมั่นคงทางด้านชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็จะมี จิตวิญญาณระดับสูงที่จะเข้ามาเป็น twin flame ช่วยเหลือคุณในการทำภารกิจต่อไปนะครับ ขออนุญาตสรุปส่งท้ายอีกครั้งหนึ่งสำหรับภารกิจของคุณ จะมีบททดสอบเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นช่วงของบททดสอบเบื้องต้นปัญหาชีวิตซึ่งบททดสอบของคุณน่าจะเป็นความขาดแคลน ปัญหาวิบากกรรมนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นด้านลบ ขออนุญาตสรุปนะครับ โดดเด่นทางด้านการเงิน ความมั่งคั่ง คุณเป็นคนที่มีสติปัญญา เป็นเลิศและมีความแข็งแกร่ง บททดสอบค่อนข้างเยอะ บททดสอบที่เกิดขึ้นจะเป็นโซแพลนที่คุณวางลงมา เพื่อจะให้เกิดการหลุดพ้นจากแพทเทิร์นที่เป็นการใช้ชีวิต ในโลกปัจจุบันที่เป็นการตื่นนอนทำงานหาเงิน ซึ่ง จะไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของคุณ บททดสอบจะเข้ามากระท้อให้คุณเกิดการตื่นรู้เพื่อค้นพบเข้าสู่เส้นทางภารกิจที่คุณวางแผนลงมา ซึ่งภารกิจ จะช่วยให้คุณ ได้ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็มีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณให้คุณสามารถ ทำภารกิจได้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางแผนมา ขออนุญาตสรุปเบื้องต้นจะเป็นบทบททดสอบวิบากกรรมที่คุณเผชิญอยู่เพื่อกระเทาะจิตใจให้เกิดการตื่นรู้ อาจจะค่อนข้างโดดเด่นพลังงานลบ บททดสอบในชีวิตเพื่อ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้ บททดสอบค่อนข้างค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความเป็นอยู่ สามดาบสี่ดาบ The Devil ต่อสู้กับพลังงานด้านลบ ห้าดาบ ปัญหาวิบากกรรมความขัดแย้งการตกระกำลำบาก แปดดาบ อ่าแล้วก็ต้องเลือกอ่าแล้วก็หกดาบ สิบดาบจบปัญหาด้วยสติปัญญา ต้องใช้สติปัญญาในการต่อสู้กับ บททดสอบน่าจะเป็นความขาดแคลนนะครับบททดสอบความขาดแคลนวิบากกรรมความลำบาก ต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่นสติปัญญาของคุณ ใช้สติปัญญาทบทวนกับตัวเอง คุณจะค้นพบคำแนะนำการช่วยเหลือจากตัวตนภายในแล้วก็ จะมีการเคลียร์ ปมปัญหา มีการปล่อยพลังงานที่เป็นเดวิลเคลียร์ปมทิ้งพลังงานด้านลบเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่เป็นเส้นทางสว่างที่คุณเลือกแล้วก็เข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ สำหรับภารกิจของคุณ สำหรับภารกิจของคุณจะเป็นภารกิจผู้นำ ระดับเป็นจิตวิญญาณที่จะมี twin flame คอยช่วยเหลือนะครับ มันจะเป็นภารกิจ ที่มี twin flame คอยช่วยเหลือ twin flame จะเข้ามา ทำภารกิจร่วมกัน จากพันธสัญญาที่ทำสัญญาไว้ร่วมกันจะเข้ามาช่วย กระเทาะจิตวิญญาณช่วยนำทางปฏิบัติภารกิจ ซึ่งจิตวิญญาณ ทั้งคู่จะเป็นดวงจิตวิญญาณชั้นสูงที่มีความแข็งแกร่งมีบุญบารมีมีอำนาจวาสนามีความพลังงานค่อนข้างสูงที่จะช่วย ต่อสู้ จะมีพลังงานสองด้าน คุณอาจจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งระหว่าง masculine และก็ feminine masculine ก็จะเป็นความแข็งแกร่งเป็นความ นักสู้เป็นการอุ่นอำนาจวาสนาผู้นำระดับสูงด้วยพลังและสติปัญญา feminine ก็จะเป็นคู่ twin flame ปฏิบัติภารกิจที่เป็นการเยียวยาด้านอารมณ์ เป็นความ รู้สึกเป็นการช่วยเหลือเป็นการให้กำลังใจการเยียวยา ที่จะทั้งการต่อสู้ความแข็งแกร่งความอ่อนโยนความเมตตา บารมีต่างๆที่ช่วย ให้ปฏิบัติภารกิจ ได้สำเร็จมีภารกิจจะมีการเติบโต แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยคู่ twin flame แล้วก็ จักรวาลคลิปนี้ค่อนข้างโดดเด่นจิตวิญญาณของคุณขออนุญาต โดดเด่นจะเป็นทางด้านความ abundance นะครับ เมื่อคุณผ่านบททดสอบ เข้าสู่ วิบากกรรมเกิดการตื่นรู้ด้วยสติปัญญาที่ชนะ วิบากกรรมที่คุณเผชิญอยู่อาจจะเป็นความขาดแคลน น่าจะเป็นทางด้านการเงินเป็น ด้านหลักเลย เมื่อคุณผ่านบททดสอบจิตวิญญาณ มีการเลื่อนระดับมีการช่วยเหลือจากคู่ twin flame ในการเข้าทำภารกิจคุณจะมีจิตวิญญาณที่มีการเลื่อนระดับพลังงานให้สมบูรณ์ เป็นพลังงานที่สว่างสะอาดบริสุทธิ์ ช่วยเหลือผู้คนคุณจะรับการเติมเต็มเป็นพลังงานบวกที่ส่งออกไปแล้วก็จะรับกลับมาเป็นพลังงานบวกจากจักรวาลที่จะเข้ามาเยียวยา เมื่อคุณไว้วางใจในจักรวาล คุณจะรับเป็นรางวัลเป็นเงินก้อน เป็นโชคชะตาเป็นเงินก้อนเป็นโชคลาภมรดกเงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาเปลี่ยน ชีวิตของคุณ ให้เข้าสู่ความมั่งคั่ง อาจจะมีความมั่งคั่งทางด้านการเงินโดดเด่นมากๆนะครับ เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ที่เขาจะมาเติมเต็มแล้วก็ จะเป็นโชคลาภ ทั้งสองอย่างเลย อาจจะเป็นความสมดุลจะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ที่เกิดจากบุญบารมีอ่าแล้วก็จะเป็นความมั่นคงทางด้านการเงินที่เกิดจาก ฝีมือความสามารถของตัวคุณเองจะเสริมกัน ทั้งสองอย่างจะทำให้คุณมีความ เกิดความ abundance มั่นคง สมบูรณ์ การเงินค่อนข้างโดดเด่น จะมีความมั่งคั่งมั่นคงสมบูรณ์อาจเต็มที่เลยถึงระดับ สิบ สิบ เหรียญ มีความ abundance สมบูรณ์ทางด้านการเงิน มีความมั่งคั่ง สมบูรณ์ทางด้านชีวิต ครอบครัว ความเป็นอยู่ตรงนี้เป็นความขาดแคลน ได้รับการ แก้ปัญหาเรียบร้อยก็จะเป็นความมั่งคั่ง ทั้งการเงินโชคลาภบุญบารมี โชคดี เงินก้อนใหญ่ทั้ง อีกด้านหนึ่งที่เป็นความสามารถฝีมือ ที่คุณได้ทำมา ด้วยความสามารถของตัวเองจะเกิด ความสามารถจะเกิดผลสำเร็จ ความภาคภูมิใจให้คุณมีความมั่งคั่ง ทางด้านการเงินฐานะความเป็นอยู่มีความพร้อมมีความ อุดมสมบูรณ์ abundance ทางด้าน ชีวิตความเป็นอยู่การเงิน การเป็นอยู่ครอบครัวบุญบริวารความรัก คู่กัลยาณมิตรคู่บุญบารมี แล้วก็ ความมั่งคั่งทางด้านจิตวิญญาณ ที่คุณจะได้เลื่อนระดับเข้าสู่จิตวิญญาณระดับสูงที่มีความสมบูรณ์ มีความสว่าง มีความบริสุทธิ์ส่องแสงเจิดจรัสให้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้จะโดดเด่นทางด้านพลังงานที่มีความมั่งคั่ง แล้วก็อุดมสมบูรณ์ abundance สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ขอให้ยินดีกับพลังงานของท่านที่ได้รับความสมบูรณ์ที่เข้ามารับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็น้อมรับแต่พลังงานที่ดีนะครับเป็นพลังงานของคุณ พบกันอีกครั้งสำหรับไพ่ทาโร่ทางด้านจิตวิญญาณ สำหรับครอบครัวการตื่นรู้สายจิตวิญญาณ ในครั้งถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับวันนี้สวัสดีครับ